เดี๋ยวนี้จะเอา Yamaha yzf r1 ไปลองวิ่งกันหน่อย
ออกบิ๊กไบค์รู้ผลประเมินไวใน 3 นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
ผมจริงๆผมแอบ warm เลยนะ ตอนนี้มันอุณหภูมิมันได้ที่แล้วตอนที่มัน cold start เนี่ยแบบเสียงเดือดมากเลยนะกับเจ้าท่อ SC-Project ใบเนี่ย เดือดมากบอกเลย แล้วก็นี่ Brembo นะครับ ตอนแรกเกือบได้ไปอยู่ใน CBR 1000 Double R ลูกรักนะ <laughs> แต่ก็ยังบอกว่าใส่คันนี้ไปแหละ ไปลองขี่เลยนะครับ คลิปก่อนที่แบบทำคลิปว่า เอา Street Fighter ไปลองขี่คนชอบนะ บอกคิดถึงวันเก่าๆ ผมไม่ได้ทำคลิปนานอารมณ์นี้มานานจริงๆผมก็ทำคลิปขี่ตลอดนะเพียงแต่ มันรวบยอดกันอยู่ใน คลิปที่เรารีวิวนะครับ แต่มันจะไปอยู่ช่วงท้ายคลิปมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้ก็เอามาอยู่แบบคลิปขี่แบบเพียวๆแล้วกันสไตล์แบบ ยุคก่อนนะครับ โอ้ยไม่มีกระจกอีก เกลียดจริงๆ เนอะ เมื่อกี้ก็แอบปรับไปแล้วนะ โอ้โหมัน ตดขนาด ผมก็ไม่ค่อยชินนะขับรถไม่มีกระจก <laughs> อยู่ในแท็กเรารู้ความเร็วเราไปด้วยกันนะครับ พอขี่ถนนนี่ กะไม่ถูกเลย ฝนจะมาแล้วป่ะเนี่ย พูดถึง R1 นะครับผมว่า เครื่องยนต์ CP4 มันเดือด จัดๆแล้วแหละ แล้วพอใส่ท่อชุดนี้เองนะโอ้โห บอกตามตรงที่พูดนี่ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินหรือเปล่า มันก็ดังมันนะแต่ผมว่าในโจทย์ใช้งานจริงผมว่าแอบดังไปนิดนึง <laughs> แก่แล้วด้วยไม่ค่อยชอบรถท่อดังนะครับเดี๋ยวนี้ แต่ทำไมถ้าเป็นช่วง10 ปีที่แล้วนี่คือสิ่งที่แบบชอบเลยนะคนขวายเลยเพราะว่าโอ้โห ดังอย่างนี้นี่แหละ แต่มันก็กลับบ้านดึกๆดื่นๆก็รู้กันทั้งหมู่บ้านนะครับอารมณ์นี้ผมว่ามันดังไปนิดนึง เพราะจริงๆมันเป็นท่อ Racing U นะ SC ตัวนี้ แต่ขี่สนามมันก็ได้อารมณ์นะท่ออารมณ์นี้ ฝนจะมาแล้ว ยางมันลื่นเว้ย สงสัยยังไม่ร้อนนะครับ พอเรื่องยางมันต้องมีเรื่องอุณหภูมินะพอมันร้อนมันจะเริ่มยึดเกาะมาแต่นี้แบบเย็นๆเลยพอซัดปุ๊บรู้เลยว่าแบบ เจอ กำลังอันนี้ไปแบบมีสลิปนิดนึง มันแรงเหมือนกันนะ R1 ผมไม่ได้ขี่มานานแล้วไปขี่ CBR ก็ มันก็อีกอารมณ์หนึ่งนะ แต่พูดไม่ได้ CBR ผมแบบ ผม setting เป็นวิ่งสนามเรียบร้อยแล้วนะครับวิ่งถนนตอนนี้เป็นไงก็ไม่รู้ โอ้ตดขนาดนี้ ขี่รถสปอร์ตนี่ผมต้องเอาหมวกใบที่ขี่สนามมาใส่เลยนะเพราะว่าพอเป็นหมวก touring นี่มันหลวมนิดนึงนี่จังหวะกระแทกคันเร่งปุ๊บเนี่ย ภาพมันจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ ยามกิบเริ่มมาแล้ว เมื่อกี้ตอนยางเย็นๆนี่เปิดทีโอ้โหรู้เลยว่าล้อมันฟรีนะครับ อันนี้รู้แล้วเปิดแล้วรู้สึกว่า ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ แต่ผมว่าอุณหภูมิมันต้องร้อนกว่านี้ยังร้อนไม่พอนะ R1 ผมว่าไม่ต้องพูดอะไรมากผมว่ามันเป็นรถที่ ถ้านั่งขี่มันแบบได้อารมณ์อะจะขี่สนามหรือขี่ถนนนะ แต่บอกตามตรงผมไม่เคยขี่สนามจริงจังกับ R1 เลยนะ แต่ผมมีโอกาสได้ไปสนามช้างครั้งแรกก็กับ R1 นี่แหละ แต่ก็ไม่เคยได้ขี่แบบจริงจังอีกเลยเพราะว่าสมัยนั้นตอนที่ขี่ R1 ครั้งแรกตอนนั้นขี่สนามไม่เป็นเลย ตรงเป็นงูเลยนะครับ <laughs> ไอเราก็นึกว่าศอกจะเช็ดพื้นแล้วพอมาดูรูปโอ้โหรถนี่ตรงจะน่าเกลียด ฮันแน่ <laughs> ดูทรงนี้จะออกขวาแน่นอน ผมว่าท่านั่งมันยัง R1 มันยังเป็น generation ของยุครถยุค 2000 นะ ที่แบบท่านั่งมันจะเป็นประมาณแบบ เหมือนพวก S 1000 เหมือนในยุค ZX10 ในยุคนั้นน่ะรุ่น2000 2010 ประมาณนั้นนะครับ แต่อย่าง 3R นี่ผมว่ามันเป็นท่านั่งแบบ ขี่ถนนโคตรเมื่อยอะ แต่ขี่สนามผมว่ามันได้แบบมันเข้ารูปไปหมดเลยนะ ท่านั่งมันก็จะเป็นคนละยุคคนละสมัยกันนะครับ แต่ผมว่าในยุคของรถปี 2010 generation ปี 2010 เนี่ยผมว่า R1 มันเป็นรถที่มีท่านั่งที่แบบรู้สึกว่า มันกระชับที่สุดแล้วนะใน generation นั้นๆนะครับ ขี่ถนนเมื่อยไหมผมว่า ถ้าขี่กลัวเมื่อยต้องไปขี่ racer นะ แต่ช่วงเกียร์มันสไตล์ R1 มันจะเป็นรถเกียร์ยาวๆนะแต่ก็ยาวผมว่ายังยาวสู้ 3R ไม่ได้ 3R นั้นยาวเกิน ยาวจนผมต้องทดสเตอร์ ยางร้อนยังวะ มันขึ้นไวเหมือนกันนะตกใจเลย เร่งให้ดูพอประมาณนะครับเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูไมค์นะผมก็รู้สึกว่า ลองเร่งๆดูหน่อยมาดูไมค์ดูโอ้โหขนาดเมื่อกี้ผมแบบยังไม่ได้เปิดคันเร่งแบบ แต่ละเกียร์นี่เปิดคันเร่งยังไม่ถึง 60-70% เลยมั้ง รีบเตะทิ้งก่อนนะครับแบบ 7-8 พันรอบมันก็เตะทิ้งเลย แรงเชี่ยเบ่งเลยวะ <laughs> โคตรแรงเลย R1 แต่เสียงเครื่องมันเดือดดาลจริงๆเลยนะ สไตล์ R1 มันจะเป็นรถแบบไหลๆนะครับ Engine Brake จะแบบไม่ค่อยได้ไม่เยอะอะไรมากนะ ในโฉม 2020 ขึ้นเนี่ย สามารถปรับ Engine Brake Control ได้แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังไหลๆอยู่นะ สไตล์ Engine Brake แบบเหมือนรถปล่อยไหลๆไหลๆนะ ถ้าคุยกับนักแข่งที่แบบชอบสไตล์ไหลในโค้งแรงๆเขาก็จะชอบสไตล์ R1 นะครับ โอ้ยฝนจะมาฝนมาทุกวันเลยนะ ช่วงนี้ผมก็เลยเหมือนไปเร่ร่อนถ่ายคอนเทนต์ข้างนอกนะครับ กลับกลายเป็นคอนเทนต์ที่แบบ บางทีคนชอบแบบสไตล์ถ่ายรถที่ร้านมากกว่าหรือเปล่า <laughs> บอกเอารถเอาอะไร มาถ่ายบ้าง เอา R1 มาถ่ายหน่อยดีกว่า ผมว่าตอนนั้นเสียงแปลกๆนิดนึงผมรู้แอบประหม่าว่ารู้สึกว่าท่อมันดังเกินว่าไม่รู้ว่าพูดไปแล้วทุกคนจะได้ยินผมหรือเปล่าเนี่ย แล้วพอรถมันไม่มีกระจกนี่มันทำให้ผมรู้สึกว่าประหม่าว่าแบบเฮ้ยมันจะมีรถเร่งขึ้นมาด้านข้างแล้วบอกว่า <laughs> คือข้อเสียใส่ไม่ใส่กระจกอ่ะมันในสนามที่เขาไม่ใส่กันเพราะว่า มันบังสายตานะจังหวะที่แบบเราโหนตัวโน้มลงไปอยู่ใต้แบบ นึกภาพไหมคนที่แบบเข่าเช็ดพื้นศอกจะลงอ่ะถ้าเกิดใส่กระจกอ่ะมันจะแบบเป็นอะไรที่แบบบังสายตามาก แล้วก็กระจกมองข้างมันจะต้านลมนะครับเวลาวิ่งในสนามมันทำความเร็วลดเลยนะถ้าช่วงทางตรงครับ เขาเลยต้องแกะออกเพราะว่าทุกคนมันเร็วไปพอกันอยู่แล้วอะ ไม่จำเป็นต้องใช้กระจกมองข้างนะแต่พอบนถนนเนี่ย ถ้าเราขี่ช้าแล้วเราไม่ใช้กระจกมันจะเป็นอะไรที่ขี่ยากมากมันเลยบังคับให้เราต้องขี่เร็วที่สุดในถนนนะครับกลายว่ามันต้องแซงทุกคันเพื่อไม่ให้คนมาแซงเราอะ <laughs> เพราะเรามองไม่เห็นข้างมันกับอันตรายนะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ก็ขี่ใช้ถนนแนะนำใส่กระจกดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมีคนแซวบอกขี่ R1 พี่ขี่ยังชิลเลย บนถนนไม่ต้องรีบนะ เราไปเรื่อยๆของเราเนี่ยแหละ ผมเป็นโรคเลยพอเหมือนหลังๆพอแบบเรามีโอกาสได้ไปขี่สนามบ่อยๆอะ แล้วพอมาขี่ถนนน่ะตอนแรกคิดว่าอ๋อเราขี่สนามเวลาต่อรอบเราทำดีขึ้นแปลว่าทักษะเราดีขึ้นนะครับ แล้วพอมาขี่ถนนตอนแรกคิดว่าจะขี่เร็วขึ้นปรากฏไม่ใช่ขี่ถนนกับขี่ช้าลงกว่าแต่ก่อนนะครับเพราะว่าคิดเยอะ <laughs> ปัจจัยสนามเนี่ยเราเร็วก็จริงแต่มันอย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องความเร็วเพื่อนร่วมทางที่มันใกล้เคียงกันสนามมันโล่งมันไม่มีใครสวนเลนมันไม่มีรถจอดข้างทางมันไม่มีคนมักง่ายแบบทำอะไรแผลงๆบนถนนนะครับ มันก็เลยบอกใช้ความเร็วจะวิ่ง300แบบเอาให้ถึงโค้งแล้วเบรกอย่าแหกก็พอแล้วนะมันก็ปลอดภัยนะครับ แต่บนถนนอ่ะปัจจัยหลายๆอย่างมันเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ และยิ่งหลังๆคนไทยขับรถน่ากลัวด้วยผมว่าไม่ใช่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะ มันเลยทำให้เราต้องขี่บนความเร็วที่ผมว่าเนี่ย ที่คุมได้เนี่ยเพราะรถสวนทางมันพร้อมจะมีทุกเมื่อนะครับเนี่ย6 ล้อเนี่ยจะใส่บางคนเกินมาเกี่ยวเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ปลอดภัยไว้ก่อน เดี๋ยวเอากระจกมาใส่ดีกว่า ฟ้ามืดนะครับกลับมาก่อนฝนตกพอดี แต่มันลั่นเดือดดาลจริงเลยผมบอกเลยว่า เดือดมากโหนี่ขนาดโหมด B power 2นะใช่เหรอวะ ถ้า power 1มันจะแรงกว่านี้มันเนี่ย power 2 traction 1เดือดมาก <laughs> โอ้โห ตุ๊บตับแบบตุ๊บตับจริงๆ จึ๊บ ขาไม่ค่อยถึงเท่าไหร่สำหรับ R1 นะครับ เป็นผมว่าเป็นตัวพันที่น่าจะสูงที่สุดหรือเปล่านะแต่ผมขี่ผมรู้สึกว่ามันสูงนะ แต่ด้วยช่วงมันอ๋อนี่โฉม2020หรอผม ตัวช่วงนี่มันกว้างเนี่ยมึงอย่าง 3R มันจะเพียวๆเล็กๆแล้วตรงนี้มันจะปาดบางลงไปนะครับ แต่ quickshifter มันนุ่มจริงๆเลยนะผมว่ามันนุ่มกว่า 3R ผมอีก เดือดดาลจริงๆกับเจ้า R1 นะครับ ท่อ SC-Project ลั่นๆเลย มีไฟด้วยตกใจเลย โอเควันนี้เรื่องราวเดินมานะครับก็พามาชมให้หอมปากหอมคอกับเจ้าตัว Yamaha yzf r1 นะครับ แล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ